สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม แม็กเหมือนเดิมนะคะไป โอ้ย ขี้เกียจตัดต่อนะคะคลิปที่ผ่านมาคือ ที่จริงเราอยู่ไดมอนด์ไอเวล่าทุกคนแล้วก็ตกไปเลยตกให้มันตายไปเลยทุกคน ตกไป4 2 3รอบแล้ว พยายามมากแต่เราจะ <coughs>
If I'm right, I've seen the signs. Seems like there's no more lonely nights, no.
ไลของเธอเนี่ย
Guess I know, guess I know that I'm feeling the fire.
ไม่เล่น โอ้ย คน มัน คน ใครมาเล่นรหัสเราแล้วมันเพิ่มปืนวะ แต่เราไม่ได้เพิ่มปืนนะเนี่ย ใครมาเล่นน่ะ แหล่งรถแน่เลย แหล่งรถขึ้นจริงประมาณเนี้ย ประมาณ 3,000 นะ ประมาณนั้นแหละ แต่เราก็จะพยายาม นะคะ เสียงเปลี่ยนเลย เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนนะ เปลี่ยนปืนก่อนนะคะ skill ปืนเรามันกากนะ แบบนี้ได้ไหม โทรมาทำไมครับ ไม่อยากคุยครับแป๊บเดียวนะทุกคนเดี๋ยวเราขอเข้า เครนใครบางคนก่อน โทรมาทำไมครับเดี๋ยวเราขอ เอาเริ่มเกมแล้วเหรอ อยากคุยครับอกหักครับ ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ อยากคุยครับอกหักครับ ปลดล็อกเลย การกระทำ ใดที่โดดเด่นที่สุดตอนคุณเข้าร่วม Free Fire ครั้งแรก เราไม่รู้อ่ะ ศัตรูเรา ชุบชีวิตก่อนดี เออ น่าจะชุบชีวิตนะ จำไม่ได้หรอ ไม่เอาไม่อยากเล่นเลยเนี่ย คนในแคงมี อ๋อมันไม่ใครเล่นสักคนหนึ่งเลย คันใครแอดเพื่อนมาเยอะเนี่ย ยกเลิกเถอะ ขอร้องให้ คุณยกเลิกนะฮะ
If they
โอ้ยลืมเปลี่ยนปืนทุกคน นั่นนะ เป็นไง
Think I'm a monster.
คนจะเติมเพชรนะครับ เติมเพชร35นะ เอ้ยเอาเป็นรายเดือนดีกว่า โหล เอาไม่เอาเนี่ยเอาเป็นอันนี้ดีกว่าแล้วเงินเราก็น้อยอยู่ เอาแต้มขายดีนะเขาบอก มี12แต้มบอล <laughs> เขาบอกว่า94ขายดีนะ ไม่อยากคุยครับอกหักครับ ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ คือยังไงอ่ะ ไปที่พร้อมเพย์เหรอ เดี๋ยวค่อยเติม ไม่เคยเติม แต่วันนี้อยากเติมเพราะว่ามี12แต้ม แต่ทุกคนช่วยหาวิธีหน่อยดี ทำไมยังไงให้มันถึง10แต้มเยอะเนี่ย อุ๊ย แมว วันนี้ก็จะไปเล่น44กันนะอย่าชักช้าอยู่ หา ผู้ชายเนาะ เรียกว่าโอเคครับ
นี่ปิดได้หมดเลยนู้นนู่นไปนี่
ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ
ไปเร็วปิดได้หมดเลยมูลี่นู่น
หิวข้าว
Not let madness consume me.
คนเราหิวข้าวผัดกะเพราแล้ว
I will ensure the
หิวข้าวผัดกะเพราแล้ว
Follow me.
อยากเลยค่ะ เป็นคน
นี่ปิดฝั่งนู้นด้วยลูกไปเร็วปิดได้ดีไปเร็ว
อืมอืมโอเคแล้วครับ
นี่ไปปิดได้ดีเลยลูกไป
เดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิด
ทำอะไร
เอาก็กระบอกก็กำลังไปปิดอยู่แล้วก็ไปปิดลาวันลา ใครสั่งให้ไปปิดลาว
ไม่ที่พูดเลย
ใครโทรมาครับโทรมาทำไมโทรมาครับโทรมาทำไมครับบาบูใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับไม่อยากคุยครับอกหักครับบาบูนี่ไม่ต้องมาทำเป็นอะไรเลยนะบาบูคนเดียว
เรื่องว่าพูดอะไร
ยุ่ง ยุ่งว้ายลนตึก ห่วยใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ ไม่อยากคุยครับโอเคครับ
Enemy spotted.
Double kill.
Resources here.
โอ้ย
Go for the airdrop.
First blood.
Head there. Help me! Thanks.
Double kill.
ใครโทรมาครับ โทรมาทำไมครับ ไม่อยากคุยครับ
Resources here.
Thanks.
มันเปลืองแรงนะทุกคน แรงเกิน อ๋ออ๋ออ๋อ ควย ทำกูเองสัตว์ บัว
Help me!
ได้ได้ได้ไป
Enemy spotted.
ตกใจหมดเลย
Help me!
Double kill.
Enemy spotted. Help me! Thanks.
ติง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  ก็คนมันตึงเกินต้าน ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับใครโทรมา ขอกราบขอสวัสดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ